มาดูเรื่องของตัววิกฤตต้มยำกุ้งนะคะซึ่งถ้าย้อนกลับไปเชื่อว่าน้องๆ
อืม
Gen Z ไม่น่าทันนะคะแต่ว่าใครหลายคนนะคะที่อยู่ในยุค
อืม อือฮึ
Gen Y Gen X เนี่ยนะคะแล้วก็ Baby Boom เนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับเหตุการณ์ครั้งใหญ่ของบ้านเราได้อย่างดีทีเดียวนะคะล่าสุดก็ครบรอบ ยี่สิบแปด ปีแล้วนะคะมาย้อนดูกันสักหน่อยว่าวันนี้เรามีบทเรียนอะไรแล้วก็ที่สำคัญถ้าไปดูอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างไทยกับดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะคะรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้ดูเหมือนจะแข็งค่าเท่ากับก่อนที่เคยเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งด้วยซ้ำนะคะติดตามในช่วงของ Market Update ค่ะ ยี่สิบแปด ปีที่แล้วนะคะถือว่าเป็นภาพที่หลายคนรู้สึกช็อกทีเดียวนะคะถ้าย้อนกลับไปจำกันได้นะคะค่าเงินบาทเคยถูกเป๊กนะคะหรือว่าถูกตรึงไว้กับดอลลาร์สหรัฐนะคะบอกว่าหนึ่งดอลลาร์สหรัฐจะเท่ากับยี่สิบห้าบาทนะคะแต่ว่าเศรษฐกิจไทยในวันนั้นเนี่ยนะคะก็มีเรื่องของการทำธุรกรรมนะคะกู้เงินจากต่างประเทศเข้ามานะคะลงทุนนะคะแล้วก็เกิดปัญหาการเก็งกำไรในภาคอสังหาริมทรัพย์มากมายนะคะจนทำให้มิติของการต้านทานนะคะของการตรึงค่าเงินบาทเอาไว้ไม่สามารถไปต่อได้สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งก็เพราะว่าเศรษฐกิจไทยไม่ได้แข็งแรงเหมือนกับสหรัฐอเมริกาในยุคนั้นนะคะแล้วก็ทำให้ทางด้านของธนาคารประเทศไทยต้องประกาศลอยตัวค่าเงินบาทในท้ายที่สุดนะคะก็ถือว่าเป็นชนวนสำคัญที่ทำให้เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งตามมาผ่านมาแล้ว ยี่สิบแปด ปีค่ะเรื่องราวเหล่านี้นะคะแม้ว่าจะเป็นบทเรียนสำคัญแล้วก็ทำให้ภาคธนาคารของบ้านเราแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากนะคะแล้วก็มีวินัยรวมถึงในมิติของการกำหนดนโยบายการเงินของทางแบงก์ชาติเองเนี่ยเราก็เห็นนะคะว่าได้รับบทเรียนจากยุคนั้นนะคะจนมาสู่เสถียรภาพในปัจจุบันอย่างไรก็ตามค่ะดัชนีค่าเงินนะคะหรือว่าตัว อินเด็กซ์ ที่สะท้อนนะคะว่าค่าเงินบาทเทียบกับภูมิภาคเป็นอย่างไรล่าสุดเองกลับพบนะคะว่าค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าเท่ากับในช่วงก่อนที่จะมีการลอยตัวค่าเงินบาทในยุคนั้นเลยนะคะหลังจากประกาศลอยตัวนะคะค่าเงินบาทของเราเนี่ยนะคะหนึ่งบาทเนี่ยที่เคยเท่ากับยี่สิบห้าดอลลาร์สหรัฐก็ดีดขึ้นไปนะคะเป็นค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าอย่างมากเงินบาทก็อ่อนค่าอย่างมากนะคะจนไปแต่ประมาณสักห้าสิบ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะซึ่งในยุคนั้นเองนะคะแม้ว่าในช่วงเวลาดังกล่าวอาจจะเกิดเหตุการณ์มากมายอย่างเช่นตึกนี้นะคะก็เป็นตึกที่เป็นแผลเป็นจากวิกฤตต้มยำกุ้งลากยาวมาจนถึงณปัจจุบันแต่ว่าในยุคนั้นเองนะคะเราก็ไปเห็นอานิสงส์จากการที่ค่าเงินบาทอ่อนค่าแล้วก็ได้อานิสงส์ในภาคของการส่งออกแล้วก็การท่องเที่ยวและทำให้เศรษฐกิจไทยค่อยๆพลิกฟื้นกลับมาเช่นเดียวกับการที่กองทุนการเงินระหว่างประเทศเข้ามารัดเข็มขัดแล้วก็มาสร้างเสถียรภาพให้กับเศรษฐกิจในบ้านเราแม้ว่าจะต้องแลกมาด้วยข้อจำกัดแล้วก็ความท้าทายบางอย่างที่เกิดขึ้นก็ตามนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะภาคเอกชนหรือว่ากกร.เองก็บอกนะคะว่าค่าเงินบาทที่แข็งค่าแบบนี้ในปัจจุบันเนี่ยนะคะจะเป็นผลกระทบทำให้ธุรกิจแข่งขันไม่ได้ก็เลยอยากจะวอนแบงก์ชาติค่ะบอกว่าอยากให้เร่งปรับลดดอกเบี้ยนโยบายแล้วก็ช่วยดูแลทิศทางของค่าเงินให้สอดคล้องกับปัจจัยพื้นฐานโดยข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะแสดงให้เห็นว่าตัวค่าเงินบาทนะคะหรือว่าตัว เอ็น อี อี อาร์ ซึ่งเป็นดัชนีวัดค่าเงินบาทจากการหาค่าเฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนักเงินบาทกับค่าเงินของประเทศคู่ค้าและคู่แข่งเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสาม ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะถามว่าเป็นตัวเลขที่มากน้อยแค่ไหนต้องไปเทียบกับค่าเงินบาทของบ้านเราค่ะที่เคยอยู่ระดับนี้ก็คืออยู่สูงระดับนี้เทียบเท่ากับช่วงก่อนเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งก็คือก่อนที่บ้านเราจะลอยตัวค่าเงินบาทนั่นเองนะคะ โดยคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันนะคะก็คือหน่วยงานเดิมที่เราคุยกันไปตั้งแต่ต้นนะคะสมาคมธนาคารไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแล้วก็สภาหอการค้าไทยบอกว่าความกังวลต่อค่าเงินบาทที่แข็งค่าแบบนี้แล้วก็แข็งค่ากว่าภูมิภาคด้วยนะคะแข็งค่ากว่าทางเวียดนามอินโดนีเซียแล้วก็จีนนะคะรวมถึงถ้าไปดูแล้วเนี่ยผลกระทบที่เกิดขึ้นจะส่งผลต่อการแข่งขันของธุรกิจเพราะว่าการแข็งค่าของค่าเงินไม่ได้สอดคล้องกับเศรษฐกิจที่กำลังชะลอตัวลงอย่างมากภาวะการเงินที่ตึงตัวสินเชื่อที่ไม่เติบโตทิศทางดอกเบี้ยที่อยู่ในภาวะ inverted yield curve หรือการที่ตลาดคาดการณ์ว่าดอกเบี้ยจะลดลงในระยะข้างหน้าจึงอยากขอนะคะบอกว่าอยากให้แบงก์ชาติเนี่ยช่วยปรับลดดอกเบี้ยนโยบายดูแลทิศทางค่าเงินให้สอดคล้องกับปัจจัยพื้นฐานแยกแยะและลดผลกระทบจากปัจจัยอื่นที่กระทบกับค่าเงินบาทเพราะว่าบ้านเรานะคะก็จะมีปัจจัยเรื่องของทองคำนะคะหรือแม้แต่การเกินดุลการชำระเงินด้วยซึ่งเรื่องนี้นะคะทางแนนแถลงการก็บอกว่าอยากจะให้แยกแยะเรื่องนี้ออกมาจากตัว errors and omission ที่สูงอย่างต่อเนื่องด้วยคำถามต่อมาหลายคนอยากรู้ว่าแล้วทำไมค่าเงินบาทแข็งค่าขนาดนี้นะคะเมื่อวานเนี่ยเคลื่อนไหวในกรอบประมาณ สามสิบสองบาทสี่สิบ ถึง สามสิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ Year to date ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันแข็งค่ามาแล้ว ห้าจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ คุณเกวลินหวังพิชยสุขค่ะรองกรรมการผู้จัดการบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยหรือว่า K-Research มองว่าปัจจัยหลักที่ทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่าก็มาจากปัจจัยนอกประเทศนะคะทั้งการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐนักลงทุนพยายามกระจายความเสี่ยงออกจากการถือครองของเงินดอลลาร์ไปถือครองสินทรัพย์อื่นราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องและยังมีความไม่สงบในพื้นที่ต่างๆและคาดการลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐด้วยเช่นเดียวกับคุณพูนพานิชพิบูลค่ะนักกลยุทธ์ตลาดเงินตลาดทุนกรุงไทย Global Markets นะคะของธนาคารกรุงไทยบอกว่าปัจจัยหลักที่ขับเคลื่อนค่าเงินบาทในช่วงนี้ปัจจัยภายนอกค่ะทั้งแนวโน้มการอ่อนค่าของดอลลาร์การคาดการลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งน้ำหนักมากกว่าปัจจัยพื้นฐานของประเทศนะคะอย่างเช่นโฟลว์การจ่ายเงินปันผลไปจนถึงปัจจัยการเมืองน้ำหนักดูน้อยไปเลยถ้าเทียบกับความเคลื่อนไหวในต่างประเทศและราคาทองคำเองนะคะที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่าและได้รับอิทธิพลจากความไม่แน่นอนของนโยบายการค้าทิศทางนโยบายของสหรัฐและความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ด้วย ส่วนการเมืองบ้านเราแล้วก็การเมืองในประเทศนะคะก็คือทั้งการเมืองระหว่างเรากับเพื่อนบ้านหรือแม้แต่การเมืองในบ้านเราเองเนี่ยนะคะตอนนี้ถือว่ามีผลกระทบต่อค่าเงินบาทเล็กน้อยนะคะแต่ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างเช่นเกิดการยุบสภาหรือว่าท่านเราเนี่ยนะคะได้รับผลกระทบจากมาตรการภาษี มากกว่าประเทศอื่นนะคะตัว reciprocal tariff เนี่ยก็อาจจะส่งผลกดดันนะคะที่ทำให้ค่าเงินบาทมีทิศทางกลับมาอ่อนค่าได้บ้างนะคะโดยอาจจะเห็น สามสิบสี่ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนั่นเองค่ะ
ทีนี้ไปดูกันบ้างนะครับว่าแม้ว่าการแข็งค่าของเงินบาทเองนี้นะครับทำให้ราคาสินค้าไทยเวลาที่ส่งออกไปแล้วเนี่ยนะครับเราถือได้ว่านะครับเมื่อเปรียบเทียบไปกับคู่แข่งแล้วเนี่ยสินค้าเราจะดูแพงขึ้นเราอาจจะดูเสียเปรียบนะครับซึ่งตรงนี้ไม่เอื้อต่อเรื่องของการส่งออกและการผลิตเพื่อการส่งออกส่งผลกระทบต่อรายได้การท่องเที่ยวนะครับพูดง่ายนะครับนักท่องเที่ยวเขาเดินทางมาบ้านเราพอเงินบาทแข็งเนี่ยเขาต้องเตรียมตัวเงินของเขาสกุลเงินเข้ามาใช้ในบ้านเราเนี่ยเยอะขึ้นอย่างไรก็ตามครับคุณเกวลินบอกว่าแม้ว่าดัชนีนะครับก็คือเจ้า normal effective effective exchange rate นี้เนี่ยจะสูงซึ่งมันบ่งบอกถึงการแข็งค่าของเงินบาทเมื่อเทียบกันกับคู่แข่งแต่การแข็งค่าตรงนี้เป็นแค่ปัจจัยหนึ่งที่มีผลต่อความสามารถนะครับไม่ใช่ทั้งหมดเพราะคุณภาพและความโดดเด่นแตกต่างของตัวสินค้าและบริการของบ้านเราเป็นสิ่งสำคัญครับที่ช่วยประเทศไทยนั้นยังคงน่าสนใจสำหรับผู้ซื้อสินค้ากับนักท่องเที่ยวทีนี้มาดูที่คุณภูลคุณภูลบอกว่าแม้ว่าดัชนีค่าเงินบาทคือเจ้า nominal effective exchange rate เอ็น อี อี อาร์ แสดงเห็นว่าค่าเงินบาทอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกันกับก่อนช่วงการประกาศลอยตัวค่าเงินบาทอย่างไรก็ตามครับการพิจารณาค่าเงินบาทควรดูในหลายมิติด้วยเช่นควรพิจารณาอัตราแลกเปลี่ยนที่แท้จริงนะครับ real effective exchange rate นะครับจากเมื่อสักครู่เราพูดก็คือ เอ็น อี อี อาร์ อีกตัวหนึ่งคือ อาร์ อี อี อาร์ ซึ่งตรงนี้นะครับหักผลของเงินเฟ้อเนี่ยเขาไปด้วยทีนี้ถ้าเกิดว่าดูเจ้า อาร์ อี อี อาร์ ที่บอกว่าสะท้อนได้ดีขึ้นแล้วก็หักเงินเฟ้อไปแล้วเนี่ยค่าเงินบาทก็ไม่ได้แข็งค่ามากนักนะครับส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเงินเฟ้อบ้านเรานี้เนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกันกับประเทศคู่ค้าดังนั้นในแง่ของ อาร์ อี อี อาร์ นะครับก็คือ Real Effective Exchange Rate ไปแล้วเนี่ยการแข็งค่าเงินบาทในช่วงที่ผ่านมาไม่น่ากังวลนะครับไม่ได้อยู่ในจุดที่ใกล้เคียงกับวิกฤตต้มยำกุ้งซึ่งแตกต่างไปจากอีกตัวหนึ่งคือ เอ็น อี อี อาร์ ก็คือ Nominal ที่ปรับตัวสูงขึ้นเยอะ คุณพูดบอกว่าในแง่ผู้ประกอบการแล้วการที่อัตราเงินเฟ้อสูงจะทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นความสามารถในการแข่งขันอ่อนด้อยลงดังนั้นการที่เงินเฟ้อไทยช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างต่ำโดยเฉพาะเมื่อรัฐบาลช่วยเหลือค่าครองชีพไปแล้วกดให้เงินเฟ้อเนี่ยอยู่ในระดับต่ำสิ่งนี้ทำให้ผู้ประกอบการไทยยังมีความสามารถในการแข่งขันที่ดีกว่าในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับทีนี้ไปดูแนวโน้มค่าเงินบาทในช่วงที่เหลือของปีกันบ้างก็เหลือครึ่งปีนะครับกรุงไทย Global Markets บอกว่าฉากทัศน์พื้นฐานถ้านายกยังคงอยู่ในตำแหน่งหรือเป็นคนที่อยู่ในพรรคขั้วเดิมคือเป็นพรรคเพื่อไทยรัฐบาลยังมีเสียงข้างมากประคองสถานการณ์ได้งบประมาณแผ่นดินหกเก้าผ่านไปได้นะครับก็คาดการณ์ว่าค่าเงินบาทจะสิ้นปีอยู่ที่ สามสิบสอง บาทต่อดอลลาร์ ในส่วนฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่สุดนะครับกรุงไทย Global Markets บอกว่าถ้าเกิดสงครามการค้าทั่วโลกไปเลยรุนแรงค่าเงินบาทอาจอ่อนลงไปถึงขนาดหนึ่งดอลลาร์สามสิบห้าบาท ยิ่งในกรณีที่เกิดเฟดตอบสนองด้วยการคงอัตราดอกเบี้ยหรือขึ้นดอกเบี้ยเงินบาทจะอ่อนลงไปอีกถ้าเกิดว่าเฟดลดอัตราดอกเบี้ยรุนแรงเงินบาทจะไม่ได้รับผลกระทบเยอะนักจะอยู่ที่ประมาณสามสิบสี่บาทนะครับต่อหนึ่งดอลลาร์ K-Research บอกช่วงที่เหลือของปีอาจจะมีปัจจัยอื่นครับที่ทำให้บาทนั้นกลับมาพลิกอ่อนค่าได้อีกเช่นปัจจัยในประเทศการขายทำกำไรการปรับ positioning ทำให้เงินบาทระยะข้างหน้าแกว่งแกว่งตัวอยู่ในทิศทางแข็งค่าอยู่ปลายปีครับมุมมอง K-Research คาดการณ์ว่าเงินบาทอาจลดนะครับแรงแข็งค่าลงไปอ่อนค่าได้บ้างตามปัจจัยตามฤดูกาลก็คือ seasonal factors เช่นการปิดรอบบัญชีบริษัทต่างๆโดยทั่วไปช่วงปลายปีจะมีปัจจัยทางฤดูกาลที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการทางการเงินครับเช่นการปิดรอบบัญชีนะครับการทำ clearing การทำ settlement ของนักลงทุนซึ่งอาจจะทำให้เงินบาทนี้เนี่ยนะครับมีการเคลื่อนไหวที่อ่อนค่าลงได้อีกบ้างอย่างไรก็ตามครับก็มีอีกหลากหลายเหตุการณ์เลยนะครับที่เป็นตัวแปรสำคัญระยะสั้นก็เช่นภาษีนโยบายภาษีโดนัลด์ทรัมป์สัญญาณจากเฟดเกี่ยวกับจังหวะในการที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยรวมถึงในประเทศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจการพิจารณางบประมาณหกสิบเก้าว่าจะสะดุดหรือเปล่าตัวเลขเศรษฐกิจ จี ดี พี ที่จะส่งผลกระทบต่อดอกเบี้ยนโยบายการเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐก็เกี่ยวนะครับตรงนี้เรื่องของการเลือกตั้งกลางเทอมสหรัฐนั้นจะอยู่ที่ปลายเดือนพฤศจิกายนแล้วครับฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ